Well, this is a
สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะ ครับเข้ามารับชมเกม
year in the European footballing cycle.
แมตช์จำลองการแข่งขัน ครับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่
It's where it all begins again.
ระหว่างคลับบลูซครับ
The trophy, the raised medals,
พบกับอาเซนอล ครับ
it's all back
วันนี้กับผมแอดมิน Plern Zone ครับทำ หน้าที่ฝึกภาคบรรยายเกมในวันนี้ครับ
A relic that was
สำหรับคู่นี้ครับก็ลงแข่งขัน จริงครับในวันพฤหัสบดีที่
be to come.
11 นะครับ ธันวาคมเวลาตี 3นะครับผมก็เป็นเกมUCL นะครับรอบเฟรลีกนัดที่ 6 ครับ ปัจจุบันครับ ทางฝั่งของ
This is a very, very
อาร์เซนอลครับทีมเยือน เนี่ยอยู่อันดับที่ 1 นะครับ แข่ง 5 นัด
quite a sight to behold.
ชนะ 5 นัดรวดเลยมี 15 คะแนนเต็มครับส่วนคลับบลูซครับเจ้าบ้านอันดับที่ 26 ครับ 5 นัดมี 4 คะแนนครับวันนี้ก็มารับชมเกมอาจจะลองผ่าน eFootball 2021 กันได้ครับ เดี๋ยวเรามารับชม line up ของผู้เล่นทั้ง 2 ทีมครับวันนี้ศูนย์หน้าตัวเป้าของอาร์เซนอลเนี่ยยังคงใช้เป็น มิเกลเมเรโนอยู่นะครับ กองหน้าตัวสำรองก็เป็นโยเคเรสครับวันนี้โอเดการ์ดกลับมาเล่นเป็นตัวจริงใน UCL อีกครั้งหนึ่งครับ ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมด้วยครับ ก็ส่วนผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับวันที่ แพ้กับวิลล่า2-1นะครับวันนี้ก็ต้อง เรียกความมั่นใจกลับมานิดนึงครับเจอกับคลับบูสครับผม ก็เอาผู้ชนะ อันดับ 1-8 เข้ารอบถัดไปครับ
So it's back
คลับบูสครับเจ้าบ้านครับ
better than ever before.
4-3 นะว่าเป็นบราจี้ซ้ายเป็นโซลิสขวาเป็น
For another one
จอก้าครับ
Well, biggest show
แล้วก็ผู้รักษาประตูเป็น
just now,
มิโยเร่ครับ
and everyone wants to be a part of it.
อดีตผู้รักษา ประตูลิเวอร์พูล ครับ
A competition that seems to draw out the whole gamut of emotion.
ทางฝั่งของอาร์เซนอล ครับ 4-2-1-3 มิเกลเมเรโนเอเซ่
And in keeping with that, we've got an atmosphere with a real sense of enthusiasm here.
ซา ก้าครับตัวรุกแล้วก็มีโอเด กาดดีแคนไลท์กับซูเมน ดี้ครับ เซนเตอร์ฮาฟเนี่ย ใช้เป็น
And I'm hoping we get lift off once this game kicks off.
ฮิกาเบ้กับ ตัวจอห์นทิมเบอร์ครับขวาเป็นไวท์ซ้ายเป็นคาราฟิโอลี่ผู้รักษาประตู เหมือนเดิมครับรายาครับ ก็สามารถทายผลสกอร์ร่วมสนุกกันบ้าได้ที่ใต้คลิปเลยครับ เอาละครับเกมครึ่งแรก เริ่มครับเป็นทางฝั่งของคลับบูสครับ
That gets things running.
เจ้าบ้าน เขี่ยลูกกันก่อนบุกจากซ้ายไปขวาของหน้าจอครับ มาชุดสีฟ้าอาร์เซนอลครับทีมเยือนชุดสีแดง
Odoi.
มาที่ฟรานโจก้าครับมาจ่ายมาไม่ค่อยดี โอเดการ์ดโอ้จังหวะสุดท้ายวอลเมอร์เก็บได้ วอลเมอร์
Ritz.
จังหวะนี้มาที่มาร์กอสลิส มาร์กอสลิสคืนมาทางซ้ายที่เดล่า เดล่าขึ้นมาที่ลิส ออกซ้ายมาที่โซลิส
Ritz.
มาร์กอสลิสมาที่โจนันโจก้าครับวอลเมอร์ยิงยังไงครับ 1-0 เลยครับโอ้โห นาทีที่ 5 ครับขับ บลูซขึ้นนำ1-0ครับ โอ้โหนี่ครับวอลเมอร์ครับกัปตันทีม
Contest
โอ้ยิงไกลลูกนี้ครับโอ้โหสวยเลยครับ
what the sequence.
1-0ครับ ขับบลูซเจ้าบ้านออกนำอาร์เซนอลไปก่อนครับ
Just remarkable.
กับการบุกขึ้นมายิงครั้งแรกในเกมนี้เลยครับ
What was
ผู้เล่นอาร์เซนอลบางคนนี่ยังไม่โดนลูกฟุตบอลเลยครับดูครับปั่นโค้งลูกนี้ครับโอ้โห
delivered
อาร์เซนอลครับ แหมยัง ยังกลับมาไม่ได้ครับเดี๋ยวดูลูกนี้ก่อนครับ ดูครับปั่นโค้งลูกนี้ครับของวอร์เมอร์โอ้โหเข้าสามเหลี่ยมครับ ก็หมดสิทธิ์เซฟไปครับสำหรับลาย่าครับ ออกนำไปก่อนครับ1-0 เวลาแค่5นาทีเท่านั้นเองครับ ก็ยังพอมีเวลาครับ
Bruges
มาที่กาเบ้ครับ
ahead,
ขวามาที่จอร์แดนทิมเบอร์
goal to the good.
ในทิมเบอร์ก็ยืนเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับ กาเบ้ครับซ้ายมีคาราฟิลี่ครับ
Rice,
ดิคไลท์ให้มาคาราฟิลี่
Calafiori.
เอเซ่ครับ เอเซ่ลำหน้าครับจังหวะนี้
Flagged offside.
เอเซ่เล่นทางซ้ายครับ ซาก้าขวาแล้วก็ ตรงกลางเนี่ยเป็นมิเกลเมเรโน่ครับ มีตัวรุกอย่างโอเดกาด โอดอยเตะขึ้นมาครับจังหวะนี้เมเรโน่โขกมา เป็นคาเบ้ครับเก็บได้ให้มาที่ดิคไลท์
Rice.
ก็เหลือเวลาอีกเยอะครับ เหลือเวลา ราวๆเกือบ40 นาทีเลยครับ
Just to get it forward.
เบนไวท์ให้มาที่ซาก้าครับบุคโยซาก้าเอาละครับตรงนี้เมริโน่ยิงเลยครับเอาละครับโอ้โห1-1ครับ
Away!
นาทีที่9ครับก็ดีใจแค่แป๊บเดียวครับ สำหรับคลับบลูซเจ้าบ้าน
Lovely goal, perfect poise to set himself for the strike.
ออกนำ ไปก่อนนาทีที่ 5 ครับนาทีที่9ก็โดนตีเสมอครับจากเมริโน่ครับ ก็ยิงประตูอย่างต่อเนื่องครับเมริโน่ สัตว์ลูกนี้คนแอสซิสต์เนี่ยเป็นบุคโยซาก้านะครับ ดูจังหวะจ่ายลูกนี้ก่อนครับ นี่ครับเป็นไว้จ่ายมาตรงกลางนี่ครับโล่งๆเมริโน่ซัดด้วยซ้ายโอ้โห เต็มข้อไปครับชอมิเร่ก็พุ่งไม่ทันครับ1-1ครับอาร์เซนอลตีเสมอได้ครับก็ถือว่ากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครับ ประมาณ10นาทีแรกของเกมนั่นเองครับ ได้มาแล้ว2ประตูครับ ก็เหลือเวลาอีก35นาทีครับครึ่งแรก นะครับ
That has certainly made things interesting.
ก็เวลาลง เป็นมิเกลเมโน่นาทีที่10ครับ
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily lose focus and then bang, you're pegged back.
มาก็ลิส ครับ ลิส ออกมาทางซ้ายที่บรอเมอร์ เดียร่าครับมาที่โซ
He's got options out wide.
ลิสเปิดมาแล้ว รายาเก็บได้ รายานี่ขว้างบอลออกมาทางขวาครับให้เป็นไว้มาจังหวะนี้ครับ
Arsenal sort of inroad despite all this possession.
ทิม เบอร์ ทางขวามีคาราฟิโอรี่ครับ
Play. Merino.
มาครับเมริโน่
Out to the flank.
มาแล้วครับเมริโน่อีกแล้วครับอ้าวจังหวะนี้มี ฟาวล์นะครับ
Referee's given a free kick.
อาร์เซนอลได้ฟรีคิกครับโอ้โหแล้วระยะในประมาณ19หลาครับ โอ้มีโอกาสเสีย
Resisted the temptation to go to his pocket.
ประตูที่ 2นะครับ
It's just a stern lecture.
ต้องเรียกความมั่นใจมาก่อนนะสำหรับอาร์เซนอลครับตอนนี้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยโดนซิตี้เนี่ยไล่มาเหลือแค่2แต้มนะครับ ซิตี้31อาร์เซนอล33ครับโอ้โหอาร์เซนอลไปสะดุดนะครับ2เกมติดเลย แต่ว่าใน UCL เนี่ยยังปลอดภัยอยู่ครับเอาละครับลูกนี้มาร์ตินโอเดอร์การ์ดนาที15ครับ วิ่งเข้ามาซัดลูกนี้ติดกำแพงครับ เป็นไว้ โอเดกาดคือมาทางขวาครับมาตินซูมิบินดี้ครับ
Trying to do for me, Peter.
เปิดมาแล้ว
I think they're making the pitch as wide as possible to work both flanks and to
เข้า มือของชองมิโอเร่ครับ มิโอเร่ก็ กลับมาเล่นที่บ้าน เกิดนะครับ
open some routes.
เบลเยียม เอ้าเตะยาวขึ้นหน้ามาเอ้าโหหม่งกันลูกนี้เกือบไม่ได้ครับคาราเฟลี่ให้มา ที่เป็นไว้ครับคาเบ้ ทางซ้ายมีคาราเฟลี่ครับขึ้นมา
Hincapie. Across the field it goes.
กำลังจะเข้าสู่ครึ่งทางนะครับของครึ่งเวลาแรกบุกโยซาก้า
Way through the first period, and it's
ไว้ อุ้ยโดนชนนิดนึงครับฟรีคิกของอาร์เซนอลครับเป็นวอร์เมอร์
here. It's a foul.
ฟาวอีกแล้วนะครับ2ครั้งติดแล้วสินก็เตือนแล้วครับ
The referee. Well, you might think he got off lightly.
อาจจะมีใบเหลืองได้ครับถ้าเกิดว่าฟาวอีกครั้งหนึ่ง
It is just a verbal warning.
ครับ จังหวะเบนไวท์นี่กระชากหนีไปแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ลงเป็นแบ็คขวาตัวจริงครับ ทิมเบอร์ไปเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับดีแคนไลท์จะเปิดเข้ามาโยนมาแล้วเอาเลยไปหมดเอ้าจังหวะนี้เตะกันไม่ดีครับโอ้โห
Very necessary.
ยังได้อยู่ครับ
And the through ball is intercepted.
อู้นี่บอลมันลึกเกินนะครับเก็บได้เลยครับเป็นไว้โอเดกาดให้มาที่คาราเฟลี่ครับตรงด้านหน้ามี2ตัว มาครับจังหวะนี้เป็นเอเซ่ไปรอแล้วมาเอเซ่บูคาโยสากายิงโอ้โห super save ครับ ชองมิโอเร่ครับเป็นบอลทุ่มของ อาร์เซนอลครับ มิเกลเมริโนทุ่มมา เป็นไว้ได้บอลครับเปิดมาติดบล็อกฉลับครับโบกาต้ามาที่
Arsenal are making some good inroads down the right.
วานาเกน โอดอย
No doubt this is an area they've identified as a potential weakness in their opposition, and they're
มาที่ฟา รันโจก้าครับ วานาเกนมาที่ โจก้าโอ้โห จังหวะสุดท้ายนี่
willing to exploit it.
เป็นโอเดกาดนะครับไปเคลียร์ช่วยมา
Well, the defence have two choices: deal with the man or deal with the space.
ได้ ครึ่ง ทางครับของครึ่งเวลาแรกครับสกอร์เนี่ยเป็น 1-1 แล้วครับเอเซ่โอ้โหแล้วเปิดแม่นด้วยครับจังหวะนี้เป็นไว้เก็บได้แล้วเปิดครอสเข้ามาเมริโน่โอ้โหไม่ได้
Clips one through.
เดียร่าครับไหลขึ้นมาที่มากอเลสครับ ก็ช่วง30นาทีแรกครับเป็นอาร์เซนอลบุกได้มากกว่านะครับโอกาสในครั้งเดียวเองของคลับบลูซ
Forward it goes.
ตั้งแต่5นาทีแรกหลังจากนั้นนี่ก็เป็นของอาร์เซนอลหมดเลยครับ เมเชลี่ครับมา ที
Drives it forward.
่ วานาเกน แล้วทางขวามีโอดอยล็อกจังหวะนี้แล้วกระชากเข้ามา
Gorgeous control there.
ตรงกลางมีเพื่อนอยู่แล้วช้าไปหน่อยจังหวะนี้เอเซ่ได้ครับเอเซ่ไหลมาที่เมริโน
Contest to keep an eye on.
ล็อกโอ้โหจังหวะนี้สุดท้ายนี่เป็นวอร์เมอร์มาช่วยได้
Just stood
มาเคเลสออกมาทางซ้ายที่เดเลอร์ครับ เดล่ามาที่โซริส คริสเตียนโซริสอ้าวไปเสียบอล
Gets it back.
นี่ติดได้ครับจังหวะสุดท้ายก็ยังไม่ได้บราดี้
Plays it out to the wing.
โซริสเก็บได้แล้วครอสเข้า มาโขกลูกนี้แล้วแถว2มีโซริสรออยู่
Into the middle.
โซริสให้มาโอ้โหสุดท้ายนี่เป็น
This is the outcome.
อาร์เซนอลตัด ได้โอเดการ์ดให้มา
It is good to see someone running at the defence like that.
ที่เอเซ่ทางซ้ายคลาฟิลี่ แล้วด้านขวานี่ มีเป็นไว้ไปรอนะครับแต่ว่าคลาฟิลี่ยังไม่โยนมาครับ ครึ่งแรกในกำลังจะหมดลงแล้วนะครับก็สกอร์ยังเป็น1-1ครับ
Van Aken.
เมชเล่ครับ มาทางขวา
And it's played forward.
โอดอยฟลานจอกาต้าครับขอไปโอ้เตะมาไม่ดีครับ
Odegaard,
เอเซ่ขึ้นมาเอ้าจ่ายลึกเกินไปจรันทิมเบอร์ให้มามาตินซูมิเมนดี้ครับ
a good steal, well played. Zubimendi. White.
เบนไวท์เปิดคอสมาติดบล็อกครับ จอก้ามาที่แบลลี่ครับ เปิดโอ้โห
Had to be Barreto.
ว้าวจังหวะนี้ได้ ฟาวด้วยครับ
He's going to be called back for that one.
เป็นคลับบลูซครับ ได้ฟาวลูกนี้เป็นมาตินซูมิเมนดี้ครับไปฟาวใส่ ทางฝั่งของ <laughs> บาร์ดี้ครับ มาตินซูมิเมนดี้ครับ ก็มิดฟิลด์ห้องเครื่องของอาร์เซนอลครับตัวนี้นี่ซื้อมาคุ้มมากเลยจากโซเซดัด เล่นดีมากครับ ก็มีส่วนช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ย เล่นได้ฟอร์มที่ดีมากเอาจังหวะนี้ก่อนครับ ดาวิดรายาครับ เก็บได้
Through to the goalkeeper.
แล้วรายาก็ไม่ได้รีบอะไรครับสาดยาวขึ้นมาโอ้แล้วจ่ายแม่นด้วยครับซูมิดี้ออกขวามา เป็นเบนไวท์ อยู่ที่บอลครับไหลมาซาก้าโอ้แรงเกินไปครับบอลออกหลังไป
White. Hoists it forward.
เตะตั้งเตะจากประตูครับ ชอมิโอเร่ เล่นสั้นกับมาเชเล่ ครึ่งแรกเนี่ยหมดแล้วนะครับทดนาทีเดียว
Dirar.
บอมเมอร์ มาที่ลิส
Reese.
ออกทางซ้ายที่เด ล่าครับขออภัย
Made his mark on this ball.
ทางซ้ายมาแล้วครับโซลิส
Played into space out wide.
โอกาส สุดท้ายเปิดมาแล้วโขกเลยครับจังหวะนี้ครับ แบตจี้ อิกาเบ้ครับ แล้วสินเป่าจบครึ่งแรกครับสกอร์1-1ครับ
Before half-time.
ขอตรง มารับชมกันต่อ
So, a very watchable game so far. Action at both ends and the teams level.
เกม ครึ่งเวลาหลัง 45 นาทีกันครับ โอกาสเข้าทำครับ1-5 ครั้งนะครับก็เป็น ทางฝั่ง
Headed at half-time at 1-1.
อาร์เซนอลครับ ทีมเยือนทำได้ดีกว่าแต่ว่าสกอร์ยัง1-1ครับเกมครึ่งหลังเริ่มครับ เป็นอาร์เซนอล เขี่ยลูกเริ่มเล่น
Arsenal get the ball rolling in the second half.
ก่อนครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับทั้ง2ทีม ตัวสำรองยังอยู่กันครบครับยังไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นครับ
Timber.
โอเดกาดให้มาที่จอร์แดนทิมเบอร์
Over to the left.
ออกมาทางซ้ายที่คาราฟิลรี่ครับ อ้าวจ่ายช้าไปแล้วนะครับ โซลิสเก็บได้
Dirar.
เดลเลอร์ จังหวะที่โซลิส บอมยาวมาจะให้แบตจี้
He's looked long this time.
โอเดกาด
Odegaard.
ดีเคนไลท์ให้มาที่มาตินซูมิเมนดี้ครับ
Rice. Zubimendi.
ไลท์ออกมาทางซ้ายคาราฟิลรี่
Rice. Calafiori.
สวยครับเอเซ่
Now it's Eze.
มาที่บุคโยสกาเมริโน่หูจังหวะสุดท้ายครับจับบอลไม่อยู่นะครับเมริโน่ ไปต่อครับคาราฟิลลี่คืนมา
Loose ball.
ฟานาเกน คืนหลังมาที่เมเชเล่
Van Aken.
ฟานาเกนมาที่ โจกล้าครับ แบตจี้โซลิส ฟอร์เมอร์ทางขวาเบาเกินไป
Good interception.
ครึ่งหลังผ่านมา10นาทีครับสกอร์ยัง1-1ครับ
Mendy.
อาร์เซนอลยัง
White.
คือครองบอลได้มากกว่านะครับโอกาสยิงก็
Crossfield, changing the point of attack.
มากกว่าแต่ว่า ประตูที่2ยังไม่มานะครับสำหรับอาร์เซนอล
Van Aken
ต้องระวัง ลูกทีเด็ด
really well to intervene and
ของคลับ บ ลูซให้ดีนะครับ
dispel the growing danger. Oh, that is asking for trouble.
เอ้า จังหวะนี้ไม่ออกครับโอ้โหวานเกนเปิดมาแล้วเป็นแบตจี้โอ้โหจักรยานอากาศลูกนี้คือถ้าโดนเนี่ยอาจเป็นประตู
Gets past his man.
สูงมากครับซาก้า
Real chance to break.
ไปต่ออาร์เซนอลได้สวนมาครับซูมิดี้มาที่เบนไวท์ มาที่มาตินโอดากาดซาก้าโอ้ซาก้าไม่ผ่านลิสครับแล้วหัวทิ่มเลยครับ ไม่ฟาวด้วยครับลิสออกมาทางซ้ายครับโซลิ
Bit of penetration to
สให้มาที่วอร์เมอร์ขึ้นมา เดเลอร์มาที่โซลิสจับบอลยาวเกินไปครับเสร็จเป็นไว้
Say that
ทิมเบอร์ได้บอลครับให้ มาที่เบนไว้
exemplary tackle. Stopped him dead in his tracks.
ไปแล้วครับจังหวะนี้มีเพื่อนขึ้นไปรออยู่2ตัว เมริโน่ช้าเกินไปครับโอ้โหซาก้าเนี่ยขึ้นไปรอแล้วครับสำหรับ ลูกนี้เมริโน่เนี่ยจ่ายช้าเกินครับ โอ้นี่กำลังจะเข้าสู่ครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังแล้วครับ
Plays it towards the front.
อาร์เซนอลยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยครับครึ่งหลัง มีวิกตอร์ยูเคเลสครับมีมาวอร์มแล้วด้วยครับแล้วก็ทรอสซา กับ กาเบรียลมาตินาลี่ครับ3ตัว
Brushed off the ball there.
ที่อาร์เตต้าให้มาวอร์มครับอาจจะถูกเปลี่ยนตัวลงมาเร็วๆนี้แหละครับ ว่าครึ่งหลังเนี่ยสกอร์ยังไม่ขยับเลยครับแบตจี้แต่ ว่าทางนี้มาก่อนครับฟรานจอก้าสัตว์ลูกนี้โอ้โห
He's through.
ผ่านหน้าประตูไปนิดเดียวครับนี่ครับจังหวะสวนกลับของคลับบูสครับ นี่ครับจ่ายบอลพลาดกันเองนะครับเป็นดีแคนไลท์ครับโอ้โหไปจ่ายบอลเสียครับและนี่ครับโอ้โหยิงกดเกินไปครับบอล ถากเสาออกไปครับแหม่เกือบขึ้นนำนะครับสำหรับคลับบูสครับ
Some activity down on the touchline. It seems there's going to be a change.
แล้ว ทางฝั่งของคลับบูสเปลี่ยนตัวครับเอา อิสกาโดครับลงมา อาร์เซนอลเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวผู้เล่นก็มีจำกัดด้วยครับแนวรุก เปิดมาทางซ้ายครับคาราฟิรี
Crossfield ball.
ก็จะมีสเกลลี่อีกหนึ่งตัวครับที่มาวอร์มด้วยเป็นแบ็กซ้าย
Calafiori
ต้องดูว่าไอต้าจะเปลี่ยนใครมาก่อนแล้วมาแล้วครับเลเวสเคลลี่ก่อนครับลงมาแทนคาราฟิลี่น่าจะ
Substitution.
มีอาการบาดเจ็บหรืออาจจะไม่ฟิตครับ ก็ใช้สเกลลี่ลงมาเล่นเป็นแบ็กซ้ายเอาเปิดมาไม่ดี ก็ อาร์เตต้ายังไม่เปลี่ยนศูนย์หน้านะครับ
Van Aken.
ฟานาเกนโอ้โห จังหวะไลส์
Dink it in.
เสียบลูกนี้นี่โอ้โหเข้าค่อนข้างหนักครับเอาละครับเก็บได้สากาปั่นโค้งลูกนี้โอ้โห เกือบเข้าประตูนะครับบุกาโยซาก้าครับเดี๋ยวต้องดูว่ามีฉลับหรือเปล่าครับ
Just wanted to
นี่ครับจังหวะ
the keeper
ให้มาลูกนี้นี่โอ้โหดูครับ เป็นดีแคนไลท์หม่งมาแล้วปั่นโค้ง นิดเดียวครับ เกือบเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตูครับ ไปออกไปเองนะครับ72 นาทีแล้วครับสกอร์ยัง1-1 ฟานาเกนครับ โอ้1ประตูเนี่ยมีความหมายสำหรับคลับบลูส์มากๆครับคลับบลูส์เนี่ยถ้าเกิดว่าเสมอเกมนี้ก็จะมีเพิ่มเป็น1คะแนนเป็น6คะแนนนะครับ แต่ว่าอันดับนี้ยังไม่เข้า ยังอยู่ในโซนที่เพลย์ออฟอยู่ครับ มาครับอินกาเบ้15 นาทีสุดท้ายครับสเกลลี่ โอเดกาดให้มาที่มาตินซูมิดี้ครับโอ้นี่ขยับตัวสำรองช้าเกินไปหรือเปล่าครับสำหรับอาร์เตต้า ศูนย์หน้านี่ยังไม่มาเลยนะครับ เวลาจะหมดแล้วด้วยแล้ว1เหลืองครับโดนเลยครับ น่าจะมีศอกใส่ครับจังหวะนี้นอกเกมนิดนึงครับเป็นสเกลลี่ครับจะแตะมาลูกนี้นี่ครับแตะบอลไปแล้วโอ้โห มีท่อนแขนครับ เอาละครับ หนึ่งเหลืองของบานาเกนของคลับบูสโอดอยเปลี่ยนออกครับเอาซีเครสลงมาเอ้าแล้วยังไงครับ บอลกุกคลิกหน้าประตูอิสกาโดครับไปเสียบอลกลางสนาม แล้วซาก้าได้บอลโอเดกาด ล็อกจังหวะนี้โอเดกาดไปเสียบอลอ้าวยังเป็นฟรีคิกของอาร์เซนอลครับ10 นาทีสุดท้ายครับ อาร์เซนอลจะเก็บ3คะแนนได้หรือเปล่าครับต้องดูว่า ตัวสำรองนะครับ โอ้อาร์เตต้าไม่เปลี่ยนศูนย์หน้าเลยครับโอ้โห ยังคงใช้เมริโน่อยู่ครับ เหลือแค่10 นาทีเท่านั้นเองครับ โอเดกาดซัดโค้งฉลับลูกนี้ครับเป็นไต่มุมอาร์เซนอลครับ ยังไม่เป็นประตูนะครับตู่ซัดลูกนี้โอ้โหไปติดกำแพงติดวอร์เมอร์ครับ กัปตันทีมครับมายืนเป็นกำแพงให้ครับฟรีคิก ครับตรงนี้เป็นเตะมุมครับ โอเดกาดเปิดโค้งเข้ามาดีแคนไรท์แล้วเป็นซูมิเบนดี้โอ้โห ยิงไปติดบล็อกครับโอเดกาดเบนไว้มาจังหวะนี้ซาก้าเบนไว้ล็อกอ้าวล่วงไปแล้วครับผู้สินว่าไง โอ้ไม่เป่าด้วยครับแล้วเป็นคลับบลูสสวนกลับมาทางซ้ายเอสกวาโดครับ ให้มาที่วอร์เมอร์แล้ววอร์เมอร์แทงมาจอก้าเปิดมาลูกนี้ฟอนเกนโอ้โหเลยไปหมดเลยครับ โอ้โหบอลออกหลังไปครับจังหวะนี้
Both sides then taking this chance to turn to their
โอ้ทางฝั่งของอาร์เซนอลไม่เปลี่ยนเลยครับ แล้วมาแล้วครับทอสซา ลงมาแทนโอเดกาดครับ
Say he was expecting
แล้วก็นอกาดลงมาแทนซูบินดี้ครับ มาแล้วโยนมาลุยโอ้เป็นเมริโน่ครับเอ้าเมริโน่ยังไง เตะสาดขึ้นมา อาร์เตต้านี่ไม่เปลี่ยนศูนย์หน้านะครับไม่เปลี่ยนโยเกเรสลงมาด้วยครับโอ้โห
5 minutes.
ต้องดูเหตุผลก็ทำไมถึงไม่เปลี่ยนโยเคเลสมาครับ
You wonder if
แล้วจังหวะนี้เนลสันโอ้โหโดนรวบไปลูกนี้ไม่ฟาวด้วย
for a late
ดิแคนได อิงกาเบ้ครับ เหลือ2นาทีครับนอกาด จอร์แดนทิมเบอร์ให้มา ซากามาแล้วครับทางขวาเป็นไว้ด้านหน้ามีทรอสซารออยู่แล้วยังไงก็เปิดมาติดครับเตะมุมครับลูกนี้อาร์เซนอล
Kick. Directed, it's a corner.
มาครับลูกนี้เป็นดีแคนไรท์จะเปิดเข้ามาครับเอาไปเล่นสั้นครับ
It's been taken short.
เมริโน่ ล็อกเมริโน่ยังไงครับ
Chance for a cross, maybe now or never.
เมริโน่วนหาช่องเอ้ายังไงครับทันหรือเปล่าลูกนี้แล้วเอ้าโอ้โหจังหวะสุดท้ายเป็นริสโขกที่มา แล้วบอลหายไปไหนครับจังหวะนี้เอ้า
The referee's awarded a free kick.
มีฟาวล์นะครับโอ้โหเป็นอาร์เซนอลฟาวล์นะครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห เกือบไปครับเอาละครับมาดูโอกาสสุดท้ายครับ แหมน่าจะจบลงด้วยที่ผลเสมอ 1-1 นะครับ อาร์เซนอลนี่ยังไม่ฟื้นจากพรีเมียร์ลีกครับแล้วผู้ตัดสินมองนาฬิกาเลยครับ ยังเป็นโอกาสอ้าวเป่าจบเกมครับก็เป็นคลับบลูซครับเปิดบ้านเสมออาร์เซนอล1-1ครับโอ้โหรูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็นทางอาร์เซนอลเนี่ยทำเกมได้ดีกว่านะครับแต่ว่า ไม่สามารถยิงประตูที่2เพิ่มได้ครับจบเกมก็แบ่งแต้มไปทีมละ1คะแนนครับก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับแล้วก็ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ